Word in English. I don't remember that word in English. And because you have to know, you have to know.
แปดโมงเช้าเราเราต้องถ่ายภาพส่งไปก่อนเข้าข่าวเจ็ดโมงเช้าไงเข้าสดด้วยต้องเอามือถือ live live ไปใช้วิธีการ call ไลน์ไป
ขาตั้งกล้องมาใช่ไหมครับไม่งั้น
ช่างภาพข้างนอกพี่ช่างภาพข้างนอกช่างภาพถ่ายไปข้างนอกอยู่ครับถ่ายผ่านไลน์
โอ้เยี่ยมแล้วข้างนอกเดินมาสามวันยังไม่เจอเอเชียเลยในเมือง
ไม่เจอเหมือนกันคือ
เอเชียนะ
ขึ้นเมโทรคนแบบคนว่ามึงเอเชียมึงใครวะ
เอเชียนี่แบบรวมญี่ปุ่นรวมจีนรวมเกาหลีก็ได้นะครับ ไม่เจอเลย
ไม่มีเลย
เป็นประเทศที่เขากลัวกัน
ใช่ไหมครับ
ต้องคนไม่กลัว
เพราะว่าโรงแรมก็บอกว่าให้ผมเตรียมให้ผมเตรียมตัวเรื่องเรื่องระวังเรื่อง thief แบบเรื่องโจรเรื่องอะไรเงี้ยระวังไว้เลยอะว่าเจอแน่นอนอะไรเงี้ย
ใช่
แบบผมว่าผมก็ต้องป้องกันตัวเองก่อน
สิ่งพวกนี้มันเป็นคนกลัวเยอะแหละ
กล้าที่จะเชียร์สิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
ใช่ไหมมันไม่ได้แบบ เชื่อว่ามันไม่ได้ปล้นทุกคนหรอก
ครับ
ใช่ไหมคุณว่าคุณมา หนึ่งพัน คนมันก็อาจจะปล้นคน
พี่ขอกล้องหน่อยพี่มา ถ่ายถ่ายถ่ายให้ถ่ายให้ถ่ายให้ ลองเชียร์พี่เชียร์หน่อยพี่ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ครับ
The substitutes for Russia are Los sustitutos de Rusia son Number two, número dos.